ลูกสาวเองค่ะ หนูชื่อกันตาค่ะ หนูชื่อกันตาค่ะ ค่ะ หนูไม่กวนค่ะ แต่ว่าหนูชอบนอนตักแม่ค่ะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ได้ไหมคะ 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 หนูไม่กวนไม่งอแงค่ะ แต่ขอนอนตักแม่ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ลูกขา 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 น้ำลายปู น้ำลายปูปู นี่น้ำลายปูปู <laughs> น้ำลายปูปู ยิ้มหวานหน่อยเด้อ ยิ้มหวาน ยิ้มหวานหน่อยค่ะ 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 อ้าว อ้าว บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย